วันนี้อาตมาภาพมายืนอยู่ในสวนสาธารณะใจกลางกรุงมะนิลา ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์เขามีวิธีการรับมือกับภัยธรรมชาติ 3 ประการด้วยกัน 1. เขาเรียนรู้จากภูมิประเทศของตัวเองว่าภูมิประเทศของตัวเองในจุดไหนเป็นจุดที่อันตรายและในจุดไหนเป็นจุดที่ปลอดภัย พอเรียนรู้ภูมิศาสตร์ทำให้เข้าใจภูมิประเทศก็เลือกสร้างบ้านแปลงเมืองในจุดที่ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ 2. เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะแผ่นดินไหว หรือแม้กระทั่งภูเขาไฟระเบิด ภัยธรรมชาติเหล่านี้ชาวฟิลิปปินส์คุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่เขาไม่ตื่นตระหนกตกใจ เพราะเขามีการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับภัยธรรมชาติเหล่านี้ล่วงหน้าอยู่เสมอนั่นเอง 3. เรียนรู้ความผันผวนปรวนแปรของภูมิอากาศโลก เช่นปัญหาภาวะโลกร้อน ว่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศของตัวเองอย่างไรบ้าง เมื่อภัยธรรมชาติมาเยือนเขาจึงสามารถรับมือได้อย่างปลอดภัย คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ มองธรรมชาติเป็นครู เราจะสามารถอยู่กับธรรมชาติอย่างปลอดภัย
นมัสการครับพระคุณเจ้าขอบคุณครับ